สวัสดีค่ะ วันนี้ Home Video by บ้าน 304 พาลูกค้ามาอยู่ที่บ้านเดี่ยวชั้นเดียว พื้นที่ 50 ตารางวา อยู่ใกล้นิคมโรจนะค่ะ ห่างจากหน้านิคมเพียง 2 นาทีเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมด้านในบ้านกันค่ะ
ส่วนแรกจะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะ ทางโครงการต่อเติมหลังคาและปูกระเบื้องไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ จอดรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ในส่วนถัดมาจะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะ ตกแต่งภายในด้วยโทนสีขาวสบายตา ห้องนั่งเล่นของโครงการกว้างและยาวมากนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะ ในส่วนของห้องนอน บ้านหลังนี้มี2ห้องนอนค่ะ จะเห็นได้ว่ามีหน้าต่างรับลมและรับแสงถึง2ด้านด้วยกัน อากาศในห้องก็ไม่ร้อนเลยค่ะ ห้องนอนด้านหน้าจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ สำหรับห้องน้ำนะคะ มีกั้นโซนแห้งโซนเปียก ตกแต่งกระเบื้องนะคะ สวยงามค่ะ ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีขาวเหมือนกันนะคะ มีหน้าต่างทั้งแบบบานเลื่อนและแบบบานกระทุ้งค่ะ อีกหนึ่งห้องที่ขาดไม่ได้ นั่นคือห้องครัวค่ะ ทางโครงการต่อเติมเคาน์เตอร์ครัว อ่างล้างจาน และมีช่องเก็บของใต้เคาน์เตอร์ให้ด้วย พร้อมหน้าต่างสำหรับเปิดระบายอากาศ และยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ ในห้องน้ำทำช่องสำหรับวางขวดแชมพูหรือกล่องใส่สบู่ไว้ให้ด้วย ไม่ต้องเจาะเพิ่มค่ะ และบ้านโครงการนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ สามารถเดินได้รอบบ้าน รอบบ้านนะคะ ส่วนหนึ่งจะเทปูน อีกส่วนเว้นเป็นดินสำหรับให้ลูกค้าปลูกต้นไม้ ซื้อบ้านโครงการนี้เรียกได้ว่าได้ทั้งพื้นที่ ได้ทั้งทำเล และประหยัดงบในการต่อเติมด้วยนะคะ เพราะต่อเติมให้แล้วทั้งครัว ทั้งโรงจอดรถ โปรโมชั่นพิเศษมากมาย ทักแชทหรือโทรสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ